ต่อมาจะเป็นในส่วนของการทดสอบวัสดุที่ EGAT ให้บริการนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นการทดสอบด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงอัลตราโซนิกครับ นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบวัสดุต่างๆ เช่น การใช้ PT การใช้สารแทรกซึมนะครับ MT หรือการใช้คลื่นแม่เหล็ก ET หรือการใช้คลื่นไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้ RT ครับ การใช้คลื่นรังสี ถัดมาจะเป็นการทดสอบการสั่นสะเทือนนะครับ EGAT มีให้บริการตั้งแต่งาน CBM เครื่องจักรเล็กๆยัน turbo machine ใหญ่ ๆ ที่เป็น multi-channel ของ vibration นะครับ เราจะรับ service ตั้งแต่ การวัดการสั่นสะเทือนทั่วไป การ field balance รวมถึงการ condition การทำ condition based maintenance นะครับ นอกจากนี้เราจะมีการวัด เสียง emission เพื่อหาการสั่นสะเทือนของเครื่องจักร รวมถึงการวัด motion camera เพื่อหาพฤติกรรมการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรด้วยครับ
ค่ะ จากบริการทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมั่นใจได้ว่าเครื่องมือวัดทุกชนิดค่ะผ่านการสอบเทียบจากศูนย์มาตรวิทยาและสอบเทียบเครื่องมือวัดกฟผนะคะ โดยศูนย์มาตรวิทยาของเราค่ะ ได้รับการรับรอง ISO 17025 ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือวัดค่ะ โดยณวันนี้ค่ะ เราได้เปิดให้บริการให้กับ บริษัทชั้นนำต่างๆ มากมายนะคะ ตอนนี้เราได้เปิดธุรกิจทางด้านสอบเทียบ เราให้บริการอยู่ด้วยกัน 8 สาขา ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส ความดัน vibration มวลและน้ำหนักนะคะ แล้วก็ในส่วนความยาวขนาดและสุดท้ายคือทางด้านแรงและแรงบิดนะคะ ขอให้ EGAT ของเรานะคะ ได้ให้บริการท่านนะคะ โดยสามารถติดต่อเราได้ที่Line @EGATEMD EGAT ค่ะ ขอบคุณค่ะ